สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีเนาะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สามกับหก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามหก สามเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้า มันซ้ำกันเนาะ หกเจ็ดก็เป็นหกแปดนะ หกแปด หกเก้า สามหกศูนย์ สามหกสี่ หกสี่เจ็ด สี่เจ็ดสาม สามเจ็ดหนึ่งนะคะ จับคู่ก็สามเจ็ด เจ็ดสาม สี่หก หกสี่เนาะ เลขคู่เลขคี่เด้อ หกเจ็ด เจ็ดหก สามสี่ สี่สาม สองสี่หก สี่หกแปด สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปดเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สามตัวก็จับหันเอาเด้อ ถ้าไม่ชอบตามที่เราเขียนให้นะคะ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดห้า สามเจ็ดสาม สามเจ็ดเก้าเนาะ มันก็อยู่ในสี่ตัวนี่เลยเนาะ ต่อไปสามัคคี เก้ากับสอง ศูนย์กับสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด สองศูนย์ สองสอง สองสาม สองหก สองแปด สองเก้า ศูนย์เก้าสอง เก้าสอง สองเก้าสาม ศูนย์สองหก หกเก้าสาม เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้ามันไม่ออกสลับกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเด้อ